thaithai Mouth to Mouth
thaithai Mouth to Mouth ค่ะช่วงนี้ของเรานะคะเป็นการหยิบยกเรื่องราวนะคะมาจากทาง
ค่ะ
Line Today นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องราวของหนุ่มๆพี่แก้วจ๋า
จ้ะ
ซึ่งเรียกว่าเป็นหนุ่มที่ฮอตทุกคน ไม่ได้มีดีเพียงแค่ความหล่อที่หน้าตาหรือว่าอะไรของเขาอย่างเดียวนะคะเขายัง
ฮอตจริงๆอะไรของเขานี่คืออะไรของเขา
มีความ คือแบบเอาผลงานการแสดงถ่ายแบบอะไรเงี้ยเขายังมีเรียกว่าทำความดีเพื่อสังคมอีกด้วยคุณขานะคะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค ค่ะ
เรียกว่าจิตใจดีหน้าตาก็ดีนะคะ ช่วยเหลือต่างๆเพื่อสังคมของเราเรียกว่าหล่อกันแบบคูณ2ไปเลย จะมีใครกันบ้างติดตามในข่าววันนี้ค่ะ
ค่ะ
9หนุ่มหล่อใจบุญหล่อเลยทั้งกายใจ
มาถึงหนุ่มหล่อที่ใจบุญเนี่ยท่านแรกต้องนึกถึงคนนี้เลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
VJ แก้วก็เป็นแฟนคลับของเขานั่นก็คือพี่ตูนบอดี้สแลม
นี่ ค่ะ
นะคะเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับเมืองไทยเลยด้วยการวิ่งจากใต้จรดเหนือนะคะเพื่อรวบรวมเงินบริจาคในโครงการ9คนละ9ให้กับ11โรงพยาบาลที่มียอดบริจาคสูงถึง
โอ้โห ค่ะ
1,000 ล้านบาท
เยอะมากจริงๆนะคะ
จริงๆ เยอะมาก พร้อมกับพี่ตูนเนี่ยนะคะยังปลุกกระแสให้คนหันกลับมาออกกำลังกายอีกด้วยนะคะเรียกว่าเป็นฮีโร่ของคนไทยทั้งประเทศไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นฮีโร่สำหรับดารานักแสดงด้วย เพราะกิจกรรมนี้ก็แบบมีดาราดังๆมาร่วมวิ่งกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยแล้วเราจำบรรยากาศภาพนั้นได้หลังจากที่เขาวิ่งตั้งแต่ใต้สุดคุณค่ะแล้วก็ไปจบที่นู่นเลยนะคะแม่สายจังหวัดเชียงรายเหนือสุดเลยเนี่ยแล้วก็บรรยากาศระหว่างทางพี่แก้วตอนนั้นเนี่ยคือประทับใจมากๆ
นะคะ ค่ะ โอ้ยมันประทับใจตลอดเส้นทางจริงๆนะคะตอนนั้น
ค่ะคือผู้คนไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนอะไรต่างๆคือข้างถนนหนทางต้องตื่นไปรับเขานะเขาจะไปถึง6 โมงเนี่ยชาวบ้านไปร้องแต่ตี
ค่ะ
4แล้วนะกลัวไม่ทันนะคะก็จะมีบรรยากาศนะคะอบอุ่นมากๆเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะก็ได้รับรางวัลเชิดชูต่างๆมากมายเลยนะคะแล้วก็กำลังจะมีข่าวดีเนาะกับคุณก้อยในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะคะในเรื่องของงานแต่งงานอีกด้วยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ติดโผในเรื่องราวของหล่อใจบุญเนี่ยไม่มีเขาไม่ได้
อ่า ค่ะ ค่ะ อืมอันดับหนึ่งเลย
นะ อ่ะต่อเลยดีกว่าอีกหนึ่งหนุ่มของเรานะคะกับหนุ่มท่านนี้ค่ะ
ค่ะ
หนุ่มท่านนี้ก็หล่อกันแบบสไตล์แบบโอปป้าโอปป้าเกาหลีจ้ะพี่แก้วจ๋ากับน้องฤทธิ์เดอะสตาร์หรือว่าคุณหมอฤทธิ์นั่นเองนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเคยมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งครึกโครมเหมือนกันว่าเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมมีหนุ่มหล่อลงจากรถเบนซ์ป้ายแดงมาช่วยคนป่วยข้างถนนนี่เป็นภาพนี้นั่นเองนะคะแล้วคนก็แอบถ่ายมาอันนี้เป็นถนนแถวๆถนนเพชรบุรีนะคะ
เอ๊ะ ค่ะเขาเป็นใครกัน ค่ะ
เนี่ยลงรถมาแล้วก็มีคนแอบถ่ายอะไรเงี้ยนะคะจากนั้นมาหลายๆคนก็เลยไปเปิดวาร์ปกันก็ว่าอ้าวสรุป
คือหล่อทะลุแมสไง
ทะลุแม้ขนาดนี้ก็คือคุณฤทธิ์เดอะสตาร์นั่นเองนะคะก็
อืม ค่ะ
ลงไปช่วยนะคะน่าจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรจำรายละเอียดไม่ได้เหมือนกันในส่วนนี้นะคะเห็นไหมว่าโอ้โหเขาเนี่ยก็คือจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยกันแบบไม่ลังเลเลยแล้วเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าตอนนั้นเนี่ย
บาดเจ็บอยู่ข้างถนนค่ะ
ขับรถผ่านพอดี และเห็นว่ามีพี่ๆแบบว่าร่วมกตัญญูกันอะไรกันมุงกันอยู่เนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจอดรถเป็นพื้นที่ที่จอดได้พอดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ลงไปช่วยดูเหตุการณ์เพราะตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคุณหมอด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไปช่วยดูอาการต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องฤทธิ์เดอะสตาร์เองเนี่ยก็คือมีความสามารถทางด้านของการเป็นนักร้องด้วย แต่ก็ตอนนั้นรู้สึกเหมือนว่าจะลาวงการไปช่วงหนึ่งเนาะแล้วก็ออกไปเรียนหมอแบบเต็มตัวจริงจังนะคะตอนนี้ก็เปิดคลินิก
ค่ะ อืม
เป็นคลินิกเกี่ยวกับเรื่องราวของเสริมความงามที่เพิ่งเปิดไปสำหรับคุณฤทธิ์เดอะสตาร์นั่นเองนะคะ
ค่ะ แหมพูดถึงคลินิกแล้วอยากไปทำหน้าเลยอ่ะเออเห็นหน้าหมอฤทธิ์แล้วแบบ
นะ อีกแล้วเหรอคะ พักก่อน
อยากไป
<laughs> เออนะอ่ะนี่แหละค่ะหนุ่มหล่อคนที่สองของเราพี่แก้วจ๋าไหนคนต่อไป
ค่ะแล้วก็ต่อกันเลยดีไหมคะเพราะว่าวันนี้
หล่อสู้เขาได้ไหมเนี่ย
ฮะ
คนต่อไปนี้หล่อหล่อสูสีกันไหม
สูสีมากแต่ละคนคือแบบอ่านข่าวไปใจสั่นไปค่ะคุณขามาถึงท่านต่อไปเลยนะคะหนุ่มหล่อคนนี้
อืม จ้า อ่ะ
เป็นใครไปดูกันค่ะ น้องโตโน่นั่นเองนะคะเป็นหนุ่มที่หล่อด้วยแล้วก็ใจดีด้วยสำหรับ
อืม เวทีเดียวกันเลยเดอะสตาร์น่ะ
โตโน่ภาคินนะคะที่ออกตัวแรงเรื่องของการร่วมด้วยช่วยกันทำความดีมาตลอด
อืม อืม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นโต้โผจัดตั้งโครงการเก็บรักนะคะที่พอว่างเมื่อไหร่ก็จะตระเวนเก็บขยะทั่วกรุงเทพเลย
จ้า อืม
รวมถึงตามชายหาดต่างๆด้วยนะคะในฐานะคนไทยที่รักประเทศไทยจากช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็เริ่มจากเก็บขยะในกทม ในคลองในน้ำอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็เริ่มระดมจิตอาสาทั่วประเทศแล้วก็เพื่อนๆดาราด้วยกันเข้าโครงการแล้วก็เดินหน้าเก็บขยะทั่วประเทศไปแล้วพูดจริงทำจริงคนนี้เขาแบบพระเอกสุดๆจริงๆสำหรับโตโน่นะคะ
ค่ะค่ะ ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นแกนนำในเรื่องราวของโครงการเก็บรักเลยนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยออกมาตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีการว่ายน้ำใช่ไหม
ค่ะ ค่ะว่ายน้ำ
ว่ายน้ำในมหาสมุทรด้วยนะคะตอนนั้นแต่ว่าอาจจะถูกยกเลิกไปกลางคันเพราะว่าติดในเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยนะคะก็เลยอาจจะต้องรอดูต่อไปว่าจะมีการดำเนินโครงการนี้ต่อไปไหมเพราะเขาบอกว่าอยากจะให้ทุกคนได้ตระหนักถึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของท้องทะเลซึ่งถือว่าเป็นจุดกำเนิดของหลายๆชีวิตเลยก็อยากจะให้คนเนี่ยหันมาใส่ใจในเรื่องราวของท้องทะเลให้มากขึ้นในเรื่องของนักท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยขยะเอาเก็บกลับไปด้วยอย่าไปทิ้งเรี่ยราดข้างทางนะคะแล้วก็เรียกว่าเรามักจะเห็นภาพหลังๆพี่แก้วไม่ว่าจะเป็นข่าวแบบเต่าเสียชีวิตหรือว่าจะเป็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม กินขยะกลืนขยะเข้าไป
น้องปลาโลมาน้องอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะก็คือเรียกว่าสมัยนี้เนี่ยคือคนลุกล้ำทะเลกันเยอะมากจริงๆ
ค่ะ เยอะมากจริงๆ
อืม
เต่าแบบหลอดยาคูติดจมูกอะไรอย่างงี้แบบ
อ๋อสงสารน้อง
น่าสงสารอืม
ใช่นะคะอันนี้ก็โครงการดีๆแบบนี้ก็น่าติดตามนะคะ
ค่ะ
อ่ะมากันที่ท่านต่อไปดีกว่านะคะสำหรับพระเอกหนุ่มท่านนี้ค่ะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดขนาดใส่เสื้อสีขาวธรรมดานะคะห้อยลูกประคำอะไรเอ่ยก็ยังฉุดความหล่อของเกิร์ลไม่ได้
กรี๊ดรอเลย คือลอยมาเลยหล่อลอยมาเลยหล่อตั้งแต่
คืองงมาก ให้คนอื่น
ดูสิหล่อตั้งแต่นิ้วมือเล็บคือหล่อหล่อทุกมุมอ่ะ
ใช่ไหม คืองงมากค่ะชุดนี้ก็ หล่อได้
หล่อแล้วเออ
ไงนะคะณเดชน์คุกิมิยะนั่นเองค่ะสำหรับหนุ่มคนนี้ของเรานะคะ ออกงานบุญบ่อยมาก แทบจะตลอดเวลาทั้งปีเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ว่างเว้นจากงานแสดงเมื่อไรเนี่ยต้องแวะไปทำบุญตลอดนะคะ แถมยังชวนคนข้างเคียงข้างตัวอย่างคุณแม่แล้วก็น้องยาย่าเนี่ยไปทำบุญกันอยู่บ่อยๆนะคะ จะมีเป็นกระถินประจำปีพี่แก้วกระถินแบบณเดชน์ยาย่า
ค่ะ อืม
จัดทุกปีนะคะ ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ของคู่รักคู่นี้เรียกคู่รักก็ได้นะคะเขาเปิดตัวแล้ว
ได้
นะ
อืม
น่ารักมากจริงๆนะคะ คือเรียกว่างานบุญเนี่ย ไม่มีขาดคุณขาใครที่แบบอยากจะขอให้ร่วมบุญที่ไหนวัดวาอารามต่างๆนานาที่ขอไปเนี่ยคือเขายินดีร่วมบุญให้ตลอดเลยกับคู่นี้ของเรา
ค่ะ ค่ะน่ารักมากๆคู่นี้นะคะ
ค่ะแม่ณเดชน์เขาเป็นคนติดดินนะพี่แก้วนะเห็นนะเขาแบบ
สบายสบาย
ชอบขึ้นรถไฟฟ้าใส่กางเกงบอล
อืม ค่ะ
เสื้อบอล
จริงๆเขาไม่ใส่อะไรเลยก็ได้
ก็ได้ อันนั้นไม่ได้
เอาเหรอ <laughs> เอาไม่ได้เหรอ <laughs> เออ
อันนั้นออกอนาจารนะคะ ไม่ได้ไม่ได้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ FC เยอะนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นคนสบายๆ
ค่ะ
FC ก็โอ้ยรักงอมแงมนะ
อืมแล้วท่านถัดไปค่ะท่านที่ห้า
อ่ะ ใครคะคุณนิ้ง
จะเป็นใครไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่อยู่ในเนื้อเพลงปัดโทของน้องหลิวอาจารยานะคะก็คือพี่โป๊ปธนวัฒน์นั่นเองนะคะก็ติดหนึ่งในพระเอกหล่อใจบุญด้วยเหมือนกันเพราะว่านอกจากจะชอบทำบุญอยู่บ่อยๆนะคะก็ยังชวนแฟนคลับเนี่ยร่วมบุญด้วยตลอดเลย
อ๋อ จ้าจ้า อืม อืม
แล้วก็ยังมีโครงการบุญอยู่ในหัวอีกเพียบเลยสำหรับคนนี้นะคะพร้อมทั้งมีการวาดรูปประมูลเพื่อให้ร่วมกันบริจาคจัดงานทอดกฐินนะคะ
จ้า อ่า
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เจ้าตัวเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเวลามีเวลาว่างก็จะชวนแม่เข้าวัดไปปฏิบัติธรรมด้วย
อืม
เรียกว่าเข้าออกวัดเป็นว่าเล่นเลยแหละต้องขอยกตำแหน่งพระเอกใจบุญให้กับหนุ่มคนนี้เลยนะคะ
นี่นะคะ FC ของคุณโป๊ปนะคะคุณขาโอ้ยเรียกว่า
คุณโป๊ป
FC เนืองแน่นทั่วประเทศจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาเป็นคนที่ชอบวาดรูปด้วยงานอดิเรกก็คือจะนั่งวาดภาพอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนสมัยที่
ค่ะ
เป็นพี่หมื่นเนาะตอนนั้นเนาะพี่หมื่นเนี่ยก็คือ
อืม
FC โอ้ยแน่นทั่วประเทศ
โอ้ตอนนั้นแบบว่ากระแสแรงมาก
นะก็ถือว่าช่วงนี้ของเราเอามาเบาๆก่อนนะคะ
เบาๆห้าท่านก่อน
5 คน
thaithai Mouth to Mouth.
มาเมาส์หนุ่มหล่อกันต่อดีกว่านะคะช่วงนี้
แหม่ หนุ่มคน เรียกว่าหล่อทั้งกายหล่อทั้งใจทำอะไรก็หล่อไปหมดนะคะ
ทำไมอ่านข่าวนี้แล้วอินจังเลยคะคุณแป้ง
ก็ชื่นชอบเป็นการส่วนตัว
คิดคิดอะไรกับคนในข่าวคิด
คิด ทุกคนคิดทุกคนตอบเลยนะคะอ่ะหนุ่มคนนี้ของเราคนต่อไปเป็นใครขอดูหน้าหน่อยสิคะ
ค่ะ
มาเลยกับคุณอเล็กซ์นั่นเองนะคะอเล็กซ์เลนเดลค่ะเรียกว่าหล่อทั้งกายหล่อทั้งใจนะคะเรียกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ทุ่มเทให้กับสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มที่นะคะจนถึงขั้นตั้งศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาประเทศไทยขึ้นมานะเพื่อให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้าใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะซึ่งทางด้านของคุณอเล็กซ์เองเนี่ยทำหน้าที่หลักนะคะใน ทุกๆกิจกรรมเพื่อปลูกฝังให้เด็กๆอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะคะ ใครที่เคยติดตามข่าวเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าคุณอเล็กซ์เนี่ยเขาทุ่มเทกับโครงการนี้มากนะคะ เรียกว่าถ้าจะไม่ให้ติดโผพระเอกหนุ่มที่แบบหล่อใจดีหล่อใจบุญก็คงไม่ได้พี่แก้วจ๋าก็เรียกว่าเขาทำมานานหลายปีแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของช้างนะคะที่เขา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่า
มักจะไปนะช่วยเหลือช้างตามศูนย์อนุรักษ์ต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการรณรงค์ให้เด็กๆเยาวชนต่างๆเนี่ยหันมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะแล้วก็เรียกว่าเคยเห็นล่าสุดเหมือนมีไปพูดในเวทีระดับชาติด้วยนะคะแล้วเขาก็เหมือนโพสต์แซวๆว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าทำไมคุณแม่ให้เรียนภาษาอังกฤษก็เพิ่งใช้ประโยชน์วันนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่ารักมากนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่
<laughs> ค่ะ
คือดีไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านั้นนะคะ
คือดี คือหล่อคือใจบุญตั้งแต่เด็กเลยนะคะเพราะว่าเขาแบบอายุยังน้อยถ้าเทียบกับคนอื่นๆนะคะสำหรับอเล็กเรนเดลนะคะแล้วก็มาถึงท่านต่อไปจะเป็นใครขอดูหน้าเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ นะคะจ้า
มาทางด้านของน้องนายณภัทรนะคะที่ใจบุญตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าตามคุณแม่หมูเนี่ยเข้าวัดทำบุญอยู่บ่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ อืม
คราวนี้ก็ขอเป็นตัวตั้งตัวตีค่ะตั้งโครงการทำบุญซะเองเลยด้วยการทำปฏิทินขายนะคะเพื่อหาเงินบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆในโรงเรียนที่ขาดแคลน
อ๋อ
แถมยังตอนรับปริญญาเนี่ยก็งดรับดอกไม้นะคะแต่ว่าขอเปลี่ยนจากเงินที่จะเอาไปซื้อดอกไม้เนี่ยเอามาร่วมบุญแทน
โอ้เก๋ไก่มาก
เออน่ารักมากเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้เงินบริจาครวมทั้งหมดเกือบ2ล้านบาท2ล้านบาทค่ะคุณขา
คือรับปริญญาเนี่ยนะคุณขาได้บริษัท
ค่าดอกไม้
โอ้โหแต่ว่า
แล้วนึกภาพถ้ามันกลายเป็นดอกไม้ที่เหี่ยวแห้งนึกออกไหม
อืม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 
คือความคิดเขาคือแบบคือใจหล่อมาก
เนาะ
นะคะก็เปลี่ยนจากค่าดอกไม้เนี่ยมาเป็นเงินทำบุญรวมได้ถึง2ล้านบาทโอ้โหสุดยอดเลยสำหรับน้องนายณภัทร
โอ้แล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับก็อาจจะแบบว่าติดตามกันเยอะแล้วก็เหมือนแบบเสริมให้ด้วยเนาะว่าเอ้ยเห็นน้องจะบริจาคอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วยิ่งแบบ คือตอนแรกจะซื้อดอกไม้สัก2,000 พอรู้ว่าเปลี่ยนเป็นเงินบริจาคก็เพิ่มไง
จ้ะ 10,000ไปเลย
เออหมื่นหนึ่งไปเลยอย่างนี้
อะไรอย่างนี้นะคะโอ้โหก็เรียกว่ายังเด็กอยู่จริงๆสำหรับน้องนายนะคะแล้วก็มักจะมีโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยให้กับแฟนๆ
ค่ะ
FC เนี่ยได้ติดตามกันอยู่บ่อยๆเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่น่าจับตามองแล้วก็กำลังจะมีละครใหม่ๆเร็วนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ท่านต่อไปกันบ้างค่ะพี่แก้วจ๋า
ค่ะเป็นใครคะ
โอ้ย คนนี้ นี่แหละนี่แหละสำหรับพี่ป้องนะคะคุณป้องณวัฒน์โอ้ยนะคะคือภาพนี้เนี่ยแป้งเห็นแป้งแล้วจะเห็นเนี่ยภาพโฆษณาเนี้ยตามที่สนามบินสุวรรณภูมิเราจะต้องแบบหยุดดู
ค่ะ อืม ค่ะ
คือถ้าเป็นป้ายอื่นไม่หยุดดูนะอันนี้คือแบบเฮ้ยคือต้องดูอะดูหน้าก่อนแล้วก็ไปดูเขียนอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละก็คือเขาเป็นพระเอกหนุ่มผู้หลงใหลในการดำน้ำนะคะอย่างพี่ป้องณวัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าขอออกตัวแทนเหล่าบรรดาน้องๆฉลามนะคะที่ออกมาพูดเองไม่ได้ก็เลยออกมาเป็นสื่อกลางในโครงการที่มีชื่อเก๋มากนะคะอย่างฉลองไม่ฉลาม
อ่า เออ <laughs> ค่ะ
อยากให้ทุกคนเนี่ย หยุดกินเมนูหูฉลามนะคะ โดยเฉพาะหูฉลามเนี่ยที่นิยมกินกันเนี่ยรู้หรือเปล่าว่ากว่าจะได้มาแต่ละหูแต่ละคลีบเนี่ยนะคุณขาเบื้องหลังเนี่ยมันโหดร้ายมากนะ
ก็เหมือนแบบตัดคีบแล้วก็ทิ้งตัวลงไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปบาดเจ็บคือจะตายหรือจะรอดก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ไหมที่เห็นในข่าวอ่ะ โอ้ โอ้โหเป็นอะไรที่เรียกว่าก็ออกมารณรงค์กันมากขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงใหญ่เพราะว่าการที่เป็นดาราศิลปินนะพี่แก้วเนาะเวลาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะฟังมากขึ้นแล้วก็ตระหนักมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้ความสนใจนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือที่จะแบบ อาจจะกินบ่อยหน่อยก็กินน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออใช่สงสารน้องนะคะ
สงสารเคยเห็นอยู่เหมือนกันสำหรับแบบ
ใช่ค่ะ
ภาพของการตัดหูฉลาม น่ากลัวมาก
นะคะ อ่ะท่านต่อไป
อ่ะอีกท่านหนึ่งค่ะวัยนี้เป็นวัยที่จริงๆก่อนหน้านี้ก็เราก็กรี๊ดแต่รุ่นนี้คือเรากรี๊ดหนักมากเป็นใครไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ อ่ะ ใช่ไหม ไปจ้า
นี่เลยค่ะหนุ่มหล่อท่านนี้พี่ก้องสหรัฐนะคะเป็นพระเอกที่ไม่มีวันแก่อะ หล่ออมตะจริงๆนะคะแล้วก็ใจบุญ้มากๆช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มาตลอดเลยนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ
อืม ใช่โอ ค่ะ อืม UNHCR ใช่ค่ะ
UNHCR นะคะทำแคมเปญเพื่อระดมทุนช่วยเหลือวิกฤตผู้ลี้ภัยทั่วโลกซึ่งทำติดต่อกันมาหลายปีแล้วด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ทั้งระดมทุนแล้วก็จัดคอนเสิร์ตแล้วก็ชวนเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยมาช่วยกันทำความดีด้วยนะคะได้ตำแหน่งพระเอกใจบุญอีกคนไปเลยสำหรับพี่ก้องสหรัฐค่ะ
ใช่ค่ะก็เรียกว่าในส่วนของ UNHCR นี่นะคะก็มีศิลปินดาราไทยหลายๆท่านเลยนะคะที่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งอย่างก่อนนี้จะมีคุณปูประยาเหมือนกันที่เราจะเห็นสื่อบ่อยๆนะคะแล้วก็ทางด้านของพี่ก้องเองก็เป็นอีกหนึ่งท่านด้วยที่เข้าไปร่วมนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนพี่ไปเดอะวอยซ์
เหรอ
พี่ก้องสหรัฐ
เพราะว่าอยากจะไปเจอ
อยากจะไปอยู่ทีมเขา
เท่านั้น
ใช่ <laughs> แล้วเขาก็เลือกจริงๆเป็นความใฝ่ฝันของนางนะคะ
เออ <laughs> เออ นี่แหละค่ะนี่แหละก็เป็นพระเอกหนุ่ม 9 ท่านนะคะที่หล่อใจบุญจริงๆที่เราเก็บข่าวมาฝากกันในวันนี้ขอบคุณเนื้อหาข่าวกันด้วยนะคะกับทางเว็บไซต์ของ
ค่ะ
Line Today นะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะพี่แก้วเนาะ
ส่วนหนึ่งพอได้แบบชุ่มฉ่ำหัวใจเพราะจริงๆถ้าคัดมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะแบบเยอะมากจริง
อืม ค่ะ จริงเพราะว่าคนไทยของเราอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการมีน้ำใจการทำบุญเนี่ยคือเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล่าคนในวงการคนนอกวงการรวมไปถึงคนในวงการลูกทุ่งของเราเนี่ยพี่แก้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้เอามาเล่าเนี่ยไม่หมดเลยนะ
ไม่หมดเยอะมากๆค่ะ
เออ ค่ะเยอะมากจริงๆแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าของเราด้วยนะคะศิลปินรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับ10ได้เลยที่หล่อใจบุญด้วย
อันดับ 10 เพราะว่าถ้าติดตาม Facebook เขาจะเห็นตลอดว่าแบบจิตใจเขาเนี่ยอยู่แต่วัดนะคุณ
ค่ะ ใช่ไหม
คือคิดถึงวัดตลอดอยากจะกลับวัดตลอดพี่นี่ก็แอบใจหายกลัวน้องแบงค์จะหนีกลับวัด <laughs> อย่าเพิ่งกลับวัดนะคะน้องแบงค์
ตาม นั่นน่ะ เออ <laughs> เออนะ นะ เดี๋ยวช่วงหน้าของเรารอเจอเลยนะคะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเหล่าบรรดา FC ทุกท่านเนี่ยรอติดตามรอเจอกับน้องแบงค์รณพรได้เลยจะเอาซิงเกิลใหม่มาฝากกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
thaithai Mouth to Mouth.